12樓12樓 ground floor。落下 going down。請勿靠近升降機門。請勿靠近升降機門。 Please mind the door。
เราไปแว๊นกันดีกว่าเนาะ ไปไหม ติ๊งๆ ไปไหม
地下 ding cha ground floor。
ค่ะ เรามาแว้นกันนะคะ แล้วก็กลับไปกลับมาอยู่แถวนี้แหละค่ะ เดินอ้อมไกลนะคะวันนี้ อ้อมไกลมาก แล้วเราก็มากลับมาจุดเดิมคือนั่งพักก่อนค่ะ นั่งดูเด็กๆ กันนะคะ เอ๊ะค่ะ เอ๊ะค่ะ หนูจะไปไหน อากาศหนาวแล้วเนี่ย หนูก็ไม่ได้ใส่เสื้อ แม่ก็ใส่เสื้อแขนสั้นด้วยนะ อากาศหนาวเย็นนะ เรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ เอ๊ะค่ะ เอ๊ะค่ะ หนูจะไปไหน หนูก็ไม่ได้ใส่เสื้อ แม่ก็ไม่ได้ใส่เสื้อนะลูก กลับบ้านเราดีกว่า เดินไกลแล้ว เนาะ หนูขึ้นรถมา เต้งๆ นี่สบายกับเต้งๆ นี่แหละ นั่งรถตลอด เนาะเต้งเนาะ เรานั่งพักกันดีกว่า หวังว่าวันนี้คงไม่มีขี้นกเนาะ เต้งเนาะ เมื่อวานเราโชคไม่ดีเลย นกขี้ใส่เรา แต่ข้างบนก็มีนกเนาะ เรากลับกล้องดูนกหน่อยสิ เนี่ยข้างบนก็มีนกนะ อย่ามาขี้ใส่เราเด้อนกเอ้ย เมื่อวานเราโดนไปเต็มๆ เลยนะนก ได้ยินเสียงอยู่เนาะเต้งเนาะ นี่ก็มานั่งพักอยู่กับเด็กๆ นี่แหละค่ะ คุยกัน พี่เต้ง เราคุยกันดีกว่าเนาะ มา ชาชาจะไม่ยอมกลับบ้านเลยนะ หนูจะเดินอย่างเดียวใช่ไหม ชาชา หนูจะเดินอย่างเดียวใช่ไหม นั่งพักก่อน อากาศหนาวแล้วด้วย เดี๋ยวไม่สบายนะ เดี๋ยวพากลับบ้านเนาะ อากาศมันหนาวน่ะ หนูจะเดินเดินเดินอย่างเดียวไม่ได้นะ ไม่ชอบขึ้นรถค่ะ ให้ขึ้นรถก็ไม่ขึ้นนะคะ ทุลักทุเลเพราะชาชาไม่ชอบขึ้นรถนี่แหละค่ะ เราต้องเปลี่ยนให้เต้งๆเดินบ้างก็จะได้ทำธุระเขาเนาะ ชาชาก็ไม่ยอมนะคะ เราก็เลยทั้งจูงหมาสองตัวเด็กสองคนก็เด็กเราก็จูงเด็กทั้งสองนะ แล้วอีกมือหนึ่งก็ถือ เข็นรถเนาะมันก็ไม่มีเวลาว่างถ่ายคลิปเลยก็ต้องมานั่งถ่ายอย่างนี้เลย วันนี้ยังไม่มีคลิปเลยเดี๋ยวพี่ยูไล่ออกจากงานนะ แล้วชาโน <laughs> ชาชาหนูอย่าออกสิลูก <laughs> น่าเจอเพื่อนใหม่มาทักทายแบบไม่รู้ตัวเนาะ เรามัวแต่พูดกันเนาะชาชาเนาะ ชาชาน่ะ กลัวไหม ไปไหนแล้วล่ะ ไปไหนแล้วล่ะ เพื่อนเขาไปไหนล่ะ ชาชารู้ไหม อุ้ยหาไม่เจอแล้ว ดูเต้งๆเนี่ย ไหนเต้งๆไปไหนอะ 朋友仔หูพี่นะ เรื่องกินนะกินกินนะ กินกินจะ朋友仔อ่ะ แล้วก็มีเด็กๆเข้ามาแบบเราไม่รู้ตัวเนาะแต่ เป็น ตัวเล็กนะไม่กลัวหรอก กลัวอย่างเดียวก็ชาชาจะกัดเขานะคะชาชาเป็นเด็กที่ดุนิดหน่อยนะคะเขาป้องกันตัวเองค่ะเขาไม่ได้ดุนะคะ ไม่ชอบใจก็จะแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยอากาศหนาวนะคุยไม่ได้นานเนาะกลัวไม่สบายทั้งคนทั้งหมาค่ะ คือใส่เสื้อแขนสั้นมาเนาะเรานึกว่าแต่อากาศจะร้อนอบอ้าวที่ไหนได้เย็นนะคะ ออกไปบ้านคงจะใส่เสื้อนะคะ มา จริงๆเริ่มจะไม่สบอารมณ์แล้วนะคะ หนูจะกลับบ้านแล้วใช่ไหม จริงๆเหยียบกลับบ้านแล้วใช่ไหมขึ้นรถกันเถอะ เนาะ อุ้ยหายไปไหนล่ะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ติงๆไม่สบอารมณ์นะคะ ต้องพากลับบ้านนะคะ ช่วยกดไลค์กด แชร์เป็นกำลังใจให้ยายอบกับเด็กๆด้วยนะคะ กดกระดิ่งดำด้วยนะคะ จริงๆเนาะกลับบ้านแล้วเนาะ กลับบ้านกลับบ้านดีกว่า เต็งง่วงนอนแล้วค่ะ ไอ้ชาขึ้นรถเนาะ ขึ้นรถไหม